ครับมาเล่นกับปลารบเรานะครับปลานี่มันสลิงใช่ไหม
สลิงครับ
โอเค
สามตาหน้าดิ
ตามตาหน้าดินเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ขาปลาขาขาขา เคลียร์
อุ้ยไม่กล้าโต๊ะวางตรงนี้เลยกลัว
มาครับ ออกเลย ปลารบเราครับ
จะกลัว
ผู้สวของเรานะครับ
หัวแล้ว
อยู่อยู่อยู่ตักตะกัวดึงตะกัว
อุ้ย
เฮ้ยดึงสองมือสองมือปล่อยโอเค อยู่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  เอาให้เหนื่อยปะ ผมถ่ายเราไม่มีครับ
พ่อไปถางข้างบนไหมไปไปไป
อ่ะ
ไปถางบนไงจะได้เห็น
อืม เดี๋ยว ดิ่งดิ่ง
เฮ้ย
รถถังเปล่าปะ
เหมือนไอช่อนเลยอ่ะ
โอ้ยเออยี่โบ้ยขาวโบ้เลยใหญ่อะปะ
โอ้ยใหญ่ขาวโพเลย
พ่อพ่อปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้ปลา
เขาละอืม
อย่างไอช่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ไม่ไม่
สี
เออ
อีซี
เออซีไว้
เฮ้ย
อีซี
โอ้ยซี
อีซีแขวป๋าป๋าเบี่ยงมานี่ครับ
ยังใหญ่เลย
รอดมานี่รอดรอดข้างครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยโอ้ย
โอเค ใจเย็นป๋า ใจเย็นกันใจเย็นลูก หัวเอ้
เอ้ ยยังใหญ่เลยไงล่ะ
ย เว้ ย
โอ้โหหน้าดิน
แปลวเปิดไป
เอา
มา เฮ้
เฮ้สำเร็จสำเร็จสำเร็จโอ้ย
ครีมด้ามเหลืองพ่อมาอยู่นี่ โอ้
โอ้
วงแตกเลยครับผมนั่งกินข้าววงแตกอีกแล้วนู่นข้าวอยู่นู่น
วงแตกวงแตก ตายมัน
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
น่ากลัวเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ใช้ผ้าจับ
อืม
กดคอเหมือนเดิมกดคอลูกกดคอ มามาพ่อทำเองมา เอาให้แน่ใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปล่อยสายก่อน
ไม่เป็นไรป๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าบ้าง
สายก่อนอ้าว
สาม
โอ้โห
สามทาง
เออปล่อยสายแล้ว
ว่าแล้ว เข้า
เข้าปากเข้าคอ
เออ
ขีมวะเนาะ
โอ้ยไม่หยอดน้ำมันเลยนะ
ครีมเพิ่งซื้อมาใหม่อีกแล้วครับ
อ๋อ
เพิ่งซื้อมาใหม่
อ่า
โอ้ยเข้าเข้างี้เรียบร้อยนะ
เบอร์สิบสี่เรียบร้อย
เรียบร้อยอย่างนี้
อ่ะ เราก็ดีเออ
อ๋อ
อืม
ยังไงครับ
นี่เต็มยศเต็มยศ อื
ห้ากว่า
หาเหลี่ยม
อุ้ยอุ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เบตตาเบตครับตาเบตระวัง
อย่าไปดู
ข้างข้าง หมุนข้างจับตรงอันนี้มันตายแล้ว นั่นแหละครับเออโชว์ด้านข้างหน่อยนี่ป่ารบเราครับทำสำเร็จอีกแล้ว
มา
โอ้เยี่ยม
ยอด
อ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่าไป
ไอ้ ป่าเอง
อ่า
ครับป่าเราเดินเองครับ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้บรรยากาศเดี๋ยวป่าเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวโอเค
โอ้
เราต้องช่วยกันครับ
กำลังจะอิ่ม
โอ้ข้าววงข้าวแตกเลย
ถ่ายแล้วถ่ายก็ถ่ายแล้ว
ไปอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตู้เดี๋ยวผมเปิดตู้
โอ้เฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ตัวนี้ใหญ่ป่ะ
เอ
อันนี้อันนี้มันพันของผมเหรอ
อ ไอ้นู่นน่ะไอ้ที่มันดึงขาดเมื่อกี้อะที่มันบอก
ของของผมป่ะ
ใช่
เออของผมมาดิ นี่ครับตัวที่สองแล้วครับอื
อื
อ
ม
คู่กันเลย
โอ้โห
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แจ๋ว เอ้
เจ้า <laughs> ความสุขครับเออ
ย ไอ้พวกสวนี่ก็ จริงเลย
แบบแบบนี้เลยความสุขนะป๋านะ
หาหอสวไม่แน่